สวัสดีค่ะ มีเธอนะคะ วันนี้มีเธอจะพาเพื่อนๆที่สนใจอยากจะซื้อรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามือสอง มาพบกับแบรนด์ GWM พาชมความพิเศษของรถยนต์แต่ละคัน ไมล์น้อย สภาพดีพร้อมใช้งาน วันนี้ต้องตามติดมีเธอใกล้ๆเลยนะคะ เราจะได้รู้ว่า GWM เนี่ยเขามีดียังไง ไปกันเลย และที่มีเธอยืนอยู่นะคะ คือโครงการ GWM Certified Pre-Owned มอบบริการครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายรถ หรือการประเมินราคารถของ GWM เท่านั้น สามารถเลือกชมได้ผ่านเว็บไซต์ usedcar dot g w m dot co dot th ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเลือกชมได้ผ่านเว็บไซต์ และมีจุดให้บริการร่วมกับ partner ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศสำหรับรถที่เข้าร่วมโครงการ GWM Certified Pre-Owned นี้นะคะ จะมีรถยนต์พลังงานไฟฟ้าทั้ง สาม ประเภทคือ พี เอช อี วี เอช อี วี และ บี อี วี ที่มีมาตรฐาน GWM Certified Pre-Owned เพื่อสร้างความมั่นใจและการันตีในคุณภาพรถยนต์ใช้แล้ว เพื่อผู้ซื้อจะได้รับรถยนต์ใช้แล้วที่มีคุณภาพดี ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบและรับรองคุณภาพของรถยนต์ GWM Certified Pre-Owned ทุกๆ คัน และยังได้รับสิทธิพิเศษสุดคุ้ม เป็นแบรนด์แรกในประเทศไทยที่ขยายการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน สอง ปี หรือ สี่หมื่น กิโลเมตรถือว่าเป็น Best in Class เลยค่ะ และรายละเอียดอื่นๆ มีดังนี้ค่ะ การตรวจสภาพรถยนต์ตามมาตรฐาน GWM Certified สองร้อยสิบเก้า จุด เรียกได้ว่าตรวจครบทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ ตรวจขนาดนี้ไม่ต้องกังวลเลย มั่นใจหายห่วงค่ะ ขยายการรับประกันคุณภาพตัวรถนานเพิ่มไปอีก สอง ปี หรือ สี่หมื่น กิโลเมตร ขยายแพ็กเกจบำรุงรักษา จี พี เอส ไอ นานเพิ่มไปอีก หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน นานเพิ่มไปอีก สอง ปี ด้วยทีมช่วยเหลือฉุกเฉินมืออาชีพ และรถสไลด์พร้อมครบครันไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน หนึ่ง ปี หมดห่วงกับเรื่องประกันได้อีก หนึ่ง ปีเลยค่ะ อัตราดอกเบี้ยพิเศษในกรณีจัดไฟแนนซ์กับสถาบันทางการเงินของเรา บริการส่งรถยนต์ถึงหน้าบ้าน การันตีคืนเงินภายใน เจ็ด วันหรือ ห้าร้อย กิโลเมตร หากพบว่ารถมีประวัติเคยเกิดอุบัติเหตุหนักน้ำท่วม หรือไฟไหม้ ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน GWM Certified Pre-Owned สามารถคืนรถได้ภายใน เจ็ด วัน หรือไม่เกิน ห้าร้อย กิโลเมตร จัดเต็มและได้แพ็กเกจเสริมที่ครอบคลุมขนาดนี้ ใครที่มองหารถอยู่ หรือมีแผนซื้อรถคุ้มมากๆเลยค่ะ เงื่อนไขสุดพิเศษจริงๆค่ะ ย้ำตรงนี้อีกครั้งค่ะ ขยายการรับประกันคุณภาพตัวรถนานเพิ่มไป สอง ปี หรือ สี่หมื่น กิโลเมตร และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เอส ซิก และ Jolion การรับประกันคุณภาพตัวรถเป็น เจ็ด ปี หรือ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตร Good Cat การรับประกันคุณภาพตัวรถเป็น เจ็ด ปี หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ทั้งหมดได้ยินไม่ผิดค่ะ คุ้มเกินคุ้มจริง มีเธอยังรู้สึกอยากเปลี่ยนรถตอนนี้ทันทีเลยค่ะ และถ้าหากท่านใดนะคะ ที่ซื้อรถกับทางโครงการ GWM Certified Pre-Owned ทุกๆคันเขาบอกว่าส่งรถยนต์ตรงถึงหน้าบ้านคุณ รอรับที่บ้านแบบสบายใจได้เลยค่ะ และสำหรับขั้นตอนการใช้งานของผู้ที่ต้องการจะซื้อรถยนต์นะคะ ขั้นตอนการใช้งานสำหรับคนที่ต้องการซื้อรถก็เลือกเข้าไปที่หัวข้อ ซื้อรถยนต์ พอเข้ามาแล้วเราก็สามารถเลือกหาซื้อรถรุ่นที่ต้องการได้เลย สำหรับลูกค้าที่จะขายรถก็เข้ามาที่หัวข้อขายรถ กรอกรายละเอียดทิ้งข้อมูลรถของคุณไว้ จากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมไม่นานเกินรอค่ะ และถ้าอยากรู้ว่ารถของเราราคากลางอยู่ที่เท่าไหร่ ก็เข้าไปที่หน้าการประเมินราคารถยนต์ใช้แล้ว กรอกรายละเอียดตัวรถของคุณเอง กดปุ๊บ คุณก็ทราบราคารวดเร็วทันใจเห็นไหมคะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่อยากส่งต่อประสบการณ์หรืออยากประเมินราคา เข้ามาที่เว็บไซต์ usedcar dot g w m dot co dot th ซื้อขายได้ครบ แถมง่ายสะดวกสุดๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ มีเธอได้ยินว่าพี่พี่ ไอ แอม เนี่ยกำลังจะส่งมอบรถ GWM Certified Pre-Owned ไปเลย เดี๋ยวมีเธอจะพาเพื่อนๆไปสอบถามความประทับใจกับผู้ใช้บริการกันค่ะ สวัสดีค่ะ มีเธอนะคะ พอดีจะขออนุญาตรบกวนเวลาเพื่อถามคำถามนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่กำลังดูอยู่นะคะ แล้วก็ผู้ที่กำลังตัดสินใจจะออกรถด้วยค่ะ อันนี้กำลังออกรถรุ่นไหนไปคะ
Jolion ครับผม
อืม Jolion แล้วมีความชอบหรือว่าประทับใจในส่วนไหนมากที่สุดคะ
อาของ Jolion ก็คือจะชอบในส่วนของเทคโนโลยีนะครับในด้านความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ทาง
อืม ค่ะ
Great Wall นะครับก็คือให้ความคุ้มครองนะครับเพิ่มเติมในส่วนของการดูแลรักษานะครับผม
อืม อะไรที่ทำให้มั่นใจใน GWM Certified Pre-Owned คะ
ครับผมก็ทางอ่า GWM นะครับมีการเพิ่มในส่วนของ warranty นะครับของตัวรถนะครับผมฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ในการเช็คระยะนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการตรวจคุณภาพรถก่อนส่งมอบนะครับ
อืม อืม ถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับผม
อยากให้แนะนำสำหรับคนที่ยังลังเลนะคะ แล้วก็มองหารถยนต์ใช้แล้วคุณภาพสูงของ GWM ค่ะ
ครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลังลังเลนะครับที่จะเลือกซื้อรถยนต์ใช้แล้วนะครับผมทาง GWM นะครับก็พร้อมที่จะตอบโจทย์นะครับในด้านของคุณภาพนะครับเทคโนโลยีนะครับผมความปลอดภัยนะครับราคาและในเรื่องของบริการหลังการขายนะครับผมยังไงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ฝากทุกคนได้พิจารณาครับผม
อืม ดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับรถใหม่สวยมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ และนี่คือทั้งหมดของ GWM Certified Pre-Owned ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะ Great Wall Motor เป็นแบรนด์แรกที่เพียบพร้อมด้านธุรกิจรถยนต์พลังงานไฟฟ้าใช้แล้ว ทั้งมือหนึ่งและมือสอง ในแง่มุมของการซื้อและขาย จึงมั่นใจในคุณภาพได้เลยค่ะ GWM Certified Pre-Owned ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบอย่างละเอียดด้านคุณภาพและการใช้งาน รวมถึงการบริการและข้อเสนอต่างๆ ครบครัน ใครได้ไปก็คุ้มค่าค่ะ หากท่านใดอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ usedcar dot g w m dot co dot th วันนี้มีเธอขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากมีอะไรอัปเดตจะรีบกลับมาอัปเดตให้แฟนๆได้ติดตามกันค่ะ บ๊ายบาย